บทที่แบทสวดธรรมจักรกับประวัตินสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสามายังพคะวาภาราณสิยังวิหารติอิสีปะตะเนมิคทาเยตัพระโขพขวาปัญจาวกีเยพิขูอามันเตสิทเวเมพิขเวอันตาปัปพาชิเตนานาเสวิตาพาัพภาโยจายังกาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโค ฮีโนคมโมโปทุชนิโกอาณาิโยอนัตสันหิโตโยจายังอัตตกิลามถานุโยโคทุโขอาณาิโยอนัตสันหิโตเอเตเตพิกเวอุปโปอันเตอนุปปัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจากุกรณียานะกรณีอุปปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายานิพพานายาสังวัตติกัตามาตสาภิขเวมชฌิมาปฏิปทาตถาคาเตน,นอาอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณการณีอุปสมายาอภิญญาญาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังกิโกมะโคเสียญาถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปป สัมมาวาจาสัมมากรรมมตสัมมาอาชีวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสาภิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตเเตนัปิสัมพุทธาจกขู่กรณียานะกรณีอุปสมายะอติญญาญาสัมโพธายะนิพานาญะสังวัตติ ทางโหปณภิกาเวทุกขังอริยะเสดจังชาติปีทุกขาชรา,าปีทุกขาามารณามปีทุกขังโสกะปริเทวาทุกขาโทมนัสูปายาสาปีทุกขาอัปิเยหิยสัมปะโยโคทุกโขปิเยหิยวิปะโย,ยโคทุกโขยมปดชังนรภพาติตามปีทุกขังสังคิเตเตนะปัญจุปาทานขันธา ทุกขาอิทังโขปนาพิขเวทุกขสมุทโยอาริยสัจจังยายังตันหาโปโนภาวิกานันทิราฆาสหะฆาตาตัดระตัดราพินันทินีเสรย่าถีทางกามาตันหาภวะตันหามีภาวะตันหาอิทังโขปนาพิขเวทุกขานิโรโทอริยสั a จังโยตัสยาเยว,วะ ตันหายะอเสสะวิิราคานิโรโทจาโคปะตินิสโคมุติอนารโะยอะีทางโคปนานภิกขเวทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอาริยสัจจังอาญิยมีวะอริโยอัตถังกิโกมัคโคเสยยะาีิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังคปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัามมาอาชิวสัมมาวายโาม О สัมมาสติสัมมาสม,มาธิอีทางทุกขังอริยสัจจนติเนพิกเวปุเพอนานนุสสุเตสุธรเมสุจักขุงอุท,ทัปาทิยานังอุท,ทัปาะทิปัญญาอุทปาะทิวิชชาอุท,ทัปาะทิอาโลโกอุทปาะทิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจง ปรินเยยันติเมพิกาเวปุกเพอนานุสุเตสุธรรมเม,มสุจักขงอุทปา,าทิยานังอุทปา,าทิปัญญาอุทปา,าทิวิชาอุทปา,าทิอาโลโกอุทปา,าทิตงงังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกเวปุกเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทปาทิยานัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอีทังทุกขสมมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวุูเบอนาโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปานิธังทุกขาสมุทยโยอ,อริยสัจจังปหาตับพันติเมพิกเวปุบเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทภปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทัปาทิตังโขปานิธังทุกขาสมุทยโย อริยสัจจังปะหักปะฮีนันติเมพิกเวปุกเตอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขงุ you, ทัปาท,ท,ทิยานังอุทปาะทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอาโลโกอุทัปาที่อีกทางทุกขานิโรโทอริยส own ัจจ <ple as> ันติเมพิกเวปุกเตอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขงุทัปาทิยานังอุทปาะทิปัญญาอุทัปาะทิวิชา อุทปาที่อาโลโกอุทปาที่ตังโขปณนิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตัปพันติเมพิกเวปุกเตอาณุสุเตสุทัมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาที่ปัญญาอุทปาที่วิชาอุทปาที่อาโลโกอุทปาที่ตังโขปณนิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกตันติเมพิกเวปุเพอ,อนนนุสุเตสุทเมสุจักขุงูทปาทิยานังุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคาามินีปฏิปทาอาริยสัจจันติเมพิกเวปุเบอ,อนานุสุเตสุธรมเุจกักขงอุทปาทิญานางอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลกโกอุทปาทิทังโขปณนิถังทุกขานิโรธคาามินีปฏิปทาอาริยสัจจังภาเวตัพันติเมพิกเว ปุเพอ,อนานุสุเตสุธรรมเเมสุจักขงอุทปาทิยานังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปานิทังทุกขะนิโรธคามมนีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิคเวปุกเพอ,อนานุสุเตสุธรรมเมมเมสุจักขงอุทปปาทิยานั อุทปา,าทิปัญญาอุทปา,าทิวิชาอุทปา,าทิอาโลโกอุทปา,าทิยาวกวีวันจะเมพิกาเวอิเมสูจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทว่าทศาการังยะถาปูตังยานัทสนงังนาสูวิสุทงังอโหสีเนวตาวาหังพิกาเวสัตเทวเกโลกเกสมารกเก สัพพะมะเกสัสสามานาปราม,มะนิยาปชายาสาเทวามนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยัโตจะโเมพิขเวอิเมสุจตุสุอริยาสายัจเกสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยาถาภูตังยานทัศนังสุมิสุทางอาโหสิอัถาหังพิขเว สัตเทวเกโลเกสมารเกสพัพพม,มเกสัตสามนาพรามณิยาปชายาสัตเทวมนุษายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยานันจปณเมทัสนังอุทธปาทิอากุปาเมวิมุติอาญามันติมาชาตินัตถิธานี ปุณาภาโวติอิทามะโวจะพวกวาอัตตมนาปัญจวัคคียาพิกูพะกวโตภาสีตังอภินันทุงอิมัสมินจากปะนเวยาการณสมิงพัญญามาเนอายัสสะมโตโกนทัญญาสสะีระชังวีตามลังธรรมะาจาักขุงอุทปาที่ยังกินจีสมโมทธยาธรรมังสัพันธังนิโรธธรรมันตี ปวัตติเตจพระขวตาธรรมาจากเกภุมมาเทวาศรัทธามนุษาเสาวสูง mm hmm. เอตัมพระขวตาภารานสิยังอิสิปตะเนมิฆาทาเยอนุตรังธรรมาจากกลางปวัตติตังอปติวัตติยางสัมเนนาวาพระมเนนวาเทเวนาวามาเรนาวาพระม,มุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินตี ภูม <Yeah. S 1> ินางเทวานางสัตทังสุตตะวาจตุมมหาราชิกาเทวาสัทธามนุษสาวสูงจะตุมมหาราชิกานางเทวานางสัตทังสุตตะวาตาวติงสาเทวาสัทธามนุษสาวสูงตาวติงสานังเทวานางสัตทังสุตตะวายามาเทวาสัทธามนุษสาวสูงยามานางเทวานางสัตทังสุตตะวา ตุศีตาเทวาสัทธามนุษสาวสูงต like like ูศีตานางเทวานางสัทธังสุตตวานิมมานารตีเทวาสัทธามนุษสาวสูงนิมมานารตินางเทวานางสัทธังสุตตวาปานณิมมิตรวาสวัตตีเทวาสัทธามนุษสาวสูงปาณิมมิตรวาสวัตตีนางเทวาสัทธังสุตตวาธรรมกายิกาเทวาสัทธามนุษสาวสูง เอตัมภะกวตาภารานณสียังอิสิตป,ปตะเนมิคาธาเยอนุตตรังธรรมาจากกังปวัตติตังอปติวัตติยังสามเนนวาปรมนเนนวาเทเวนาวามาเรนาวาพรหม,มุนาวาเกนจิวาโลกาสมินตีอิติหเตนะขีนาเตนโมหุตตยาวะพัมมะโลกา สัทโธอาภูคัดฆาชิยัญจ่าทัศส,สหาหสีโลกทธาตุสังกัมปีสัปมปากามปีสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลกเกปาตุระหสีอติกรรมเมวเทวานางังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทานีศีัญญาสีวัตโพโกธันโยัญญาศีวัตโพ โกณทันโยติอิติหิหังายัสสมาโตโกณทันยัสสอัญญาโกณทันโยเทวนามงางอโหสีตีบทิ่าพุทธานุสติอิติปิโสพระควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิจชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษยานางพุทโธพระขาวาติ บทที่สิบธรรมานุสติสวา,ขาวกขาโตภะคะวตาธรรมโมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะน้าิโกปัจจัดตังเวทิตโพวินยูหีติบทที่สิบเอ็ดสังขานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆปูชุบปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิตปฏิปันโนพระควโตสาวะกะสังโคยาติทางจัตตารีปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุขลาเอสาพระควโตสาวะกะสังโคอาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอันสลีการดานิโยอนุตรังคุณยักเขตังโลกัสสาติสิบสองสักกตาวา สักตวาพุทธัตนางโอสถานุตมังวารังอีตังเทวมนุษา์นังพุทธเตเชนโสโธตนานัสันตุปัตวาสพเพทุขาบูปาสเมนตุเตสักกตวาธรรมัตนางโอสถานุตมังวารังปาริดาหูปาสมะนางธรรมเตเชนโสโธตนา นัสันตุปัทวาสัพเพพะยาบูปสาสเมนตุเตสักกัตตวาสังคารตานังโอสถานหุตมมังวารังอหูเนยังปาหูเนยัง,ยงสังคเตเชนะสโสตินานัสันตุปัทวาสัพเพโรคาบูปสาสเมนตุเตสิบสามพระคาถาชินาปัญชรภยสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาวานัง จตุสัจจาสพังราสังเยปีวิงสูนาราสภาตันหังการาทโยพุทธะอัถวีสตินายกาสพเพปฏิติตาไมหังมัทถเกเตโมนิสราศีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปฏิติโตไมหังอุเรสภะคุณากโรหาท้เยเมอนุรุตโธ,ธาสารีปุตโตจักขิเน โกนทันโยปิติภาคัสามิงโมคันลานุจาวามะเกทักขิเนสาวาเนไมหังอาสุงอานันทราหลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสโตปิติภาคัสามิงสุิโยวะปะภังกะโรนิสินโนสิริสัมปัโนโสพิโตมุนิปุงคาโว ภูมาลกัสโปเถโรมะเหสีจิตวาทโกโสมไมหังวัทนนิจจังปฏิฐาสีคุณากาโรโุนโนอังคุลิมาโลจากอุปปาลีนันทศีวลี เถราปัญจะอิเมชาตานลาเตติลกามมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตาวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันจิตารัตานังปุรโตอาสีทัาขิเนเมตสุตตะกังท่าชักคังปัชโตอาสี วาเมอังคุริมาละกังขัมทโมราปริตตัญจาอาตานาติยสุตตะกังอากาเสชะทนังอาสีเสสาปาการสันทิตาชินานานาวรสังยุตตาสัตตปาการลลังกตาวาตาปิตาสิสันชาตา อาหิรัชตุปัตถวาอาเสสาวิรังยันตุอานันตาชินเตชะสาวาัสตโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินาปัญชรมัชามหิวิหารันตังมหีตะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเท เทมหาปุริสาสภายิจเจวามันโตสุขุโตสุระโขชินานุภาเวนะชิตุปัทเโวธรรม,มานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธธรม,มานุภาวะปาดิโตจารามิชินปันชาเรติบทที่14บส่ทสวดพระหุงมหาการ พาโหงสหัสสามาพิเนมิตสาวุทันตังคีเมฆาลังอุทิตโคลาสเสนามารังภานาที่รรมวิธินาทิตตวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชยมังคลานีมาราติเลกามพิยุทจิตสาพระติง โรมปนาระวะกามามธาทยคขังขันตีสุทันตวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชายามังคลานีนาราขิลิงขชาวรังติมัตตภูตังทาวกิจักกรมสนีวสุธารุนันตังเมตตามุเสกวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชายามังคลานี อคิตตะคขคา,ามตาิหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาละวันตังอิทธิพิสังกตตมโนชิตตวามุนินโธตันเตชะสาปะวะตุเตชัยะมังกาลานีกตวานากัธรรมุทารังยิวคัพินียาจินจายทุตตวจานังชนะก,กายามัาเชสันเตนโสมาวิธินาชิตตวามุนินโธ ตันเตชสาปวตุเตชยมังคลานีสัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามมนางอธิอันทภูตังปัญญาปทีปชาิโตชิตตาวามนินโทตันเตชสาปวตุเตชยมังคลานีนันโทปนันทัพูชะขังวิภูทางมหิตทิง ปุตเตนะเทระผู้ชักเคนะธ้ามาปามันโตอิทูปะเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตนชะสาปวตุเตชยมังคลานีถูกคาหาทีติ่ผู้ชักเเคนะสุธธาทาตะหัดทังปรามังวิสุทติชุติเมทิมปกาพิธานังญานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตนชะสาปวตุเตชยมังคลานี เอตาปิพุทธชยมังละอัตคาทายยวาจนโนทินาทิเนสรารเตมตันทีนิตาวานานกับวิมิธานิจุปัตถวานิโมครั้งสุขังอธิฆเมยยนโรสัพัญโยมหาการุนิโกนาโถหิตายาสสรพป,ปานินาง ปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนัสจวัฒเชนะโหตุเตชยมังขลังชยันโตโพธิยาโมเนสักกายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหีชยัสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสกเกสัพพุทธานัง อักขปัโตปาโมทาติสุนัขตังสุมังขหลังสุปภาตังสุหุติตังสุขาโนสุโมหโตจาสุยิทังพระมจาริสุปัทถกีนางกายกรรมมังวาจากรรมมังปัทกีนังปัทถกีนางมโนกรรมมังปณิทีเตปัทกีนาปัทกีนานิกาตวานลรพันตัดเทปัทกีเน ภาวะตุสัพพระมังคลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัาโสติพระวะตุเตภาวะตุสัพพระมังคลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัาโสติพระวันตุเตภาวะตุสัพพระมังคลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพปสังขานุภาเวนะสัาโสติพระวันตุเต บทที่15ปฏิาาาทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมธาเนนาพวันตูปูชิตาโสถิงนกรนเตทาวิหารมันทะเลเทราจะมัชชานวากาจะพิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปสาสกาามาจะเทสานิขามาจะอิสารา สปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตนชลาผู้ชายเยปีจะอันธสัมภวาสังเสทชาทาอัฐโวปปาติกานิยานิกังธรรม,มวรังปฏิจเตตัพเพปีทุกขาสาคารุตุสังขยังถาตุกีรังสตังธรรมโมธรรมัตราจะปุขลาสังโคโหตุสมมโควา่าอัฏฐายาจหิตาจาจา อัมเหรักขาตุสัทธมโมสัพเพปิธรรมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามะธรเม,มอริยปะเวทิเตปะสันนาหตูสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทโวปวัตสตุพุทธิภาวาตัดตานังสาม,มิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตระชัง นิจังรักขันติปุตตะกงเอวังธรรมมนนราชาโนปะชังรักขันตูสัพพทาบทที่16เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขับปัตตาจะนิทุขาพะยะปัตตาจะนิพยาโสขับปัตตาจะนิโสกาโหนตูสัเพปิปานิโนโอเอตาวตาจะาอัมเหหีสัมพะตังปุญญะสัมปะทาง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพะทาภาวนาพิรตาโหตุคาดฉันตุเทวตาคาถาบทที่17สุมังคลคาถา โอหต no ูสัพัง <ones> ส right ู่มังคะาลังรักขันตูสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตถีโหนตูนิรันตระโอโหตูสัพังสูมังคะลังรักขันตูสัพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนะโสตถีโหนตูนิรันตระโอโหตูสัพังสุมังค่าลังรักขันตุสัพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรง สัพเพพุทธาภารัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพสสัพเพพุทธาภารัปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะารักขังพันธามิสัพพสสัพเพพุทธาภารัปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพส ส scroll, ัพเพพุทธาภารัตตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตชนารักขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาภารัตตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาภรัตตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนา ระขังพันธามิสาพระโสสัพเพพุทธาพลัพัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันะเตเชนาระขังพันธามิสาพรโสสัพเพพุทธาพลัพัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันะเตเชนาระขังพันธามิสาพระโสสัพเพพุทธาพลัพัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสาพระโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรันตนตรัด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพาจเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเท,ทวนาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอเมยพรให้แกข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปาริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ บุญขุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบนนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงผลจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชะนะต่อประสาทและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทนสารสมบัติบริบาลสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจากตุรพิธพรชัยทั้งสีคืออายุวันน่าสุขาพลาละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรีฐีทุกท่าน